ไปไม่ถึงคำว่าเสื่อมมีความหมายว่าถอยเสื่อมถอยไปไม่ถึง นะ ไปไม่ถึงความยิ่งใหญ่หรือไปไม่ถึงพระสิริพระสิริคือความดีงามของพระเจ้า นะความดีงามความหรือมาตรฐานของพระองค์ นะครับ เปิดเยเรมีย์จบแล้วเยเรมีย์บทที่31ข้อ30
ที่ ข้อเท่าไหร่
30ครับ
มีที่31ข้อ30
1ข้อ30
เพราะแต่ละคนจะตายเพราะบาปของตนเองใครกินองุ่นเปรี้ยวคนนั้นก็เข็ดฟัน
ยังชัดเจนนะครับไม่มีใครทำบาปเผื่อใคร แต่สิ่งที่ทั่วถึงกันคือทุกคนถ่ายทอดสันดานบาปไปสู่ลูกหลานของตัวเอง นะพฤติกรรมของเราที่ทำผิดกับพระเจ้าไม่ได้ส่งผลให้ลูกเนี่ย ไม่ได้ส่งผลให้ลูกทำรับโทษด้วยไม่ได้ส่งผล แต่เชื้อของบาปที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยถ่ายทอดไปยังลูกหลานดังนั้นเขาจึงมีแนวโน้มที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าเหมือนอย่างที่เรามีและเขาเองจะทำบาปกับพระเจ้าเป็นของส่วนตัวเอง และนี่คือปัญหาและถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องนี้ตอนนี้เราดูเด็กๆของเรา แม้ว่าจะอบรมทางธรรมเขาดียังไง แต่เขาก็ยังมีนิสัยบาปอยู่ใช่ไหม วันหนึ่งเมื่อเขาเองแข็งแรงโตขึ้นเขาสามารถเลือกได้ ว่าเขาเองจะ ฝ่าฝืนคำพูดของเราและทำตามความอยากข้างใน นั้นตอนนี้เนี่ยต้องพาให้เด็กๆ มาหาพระเยซูคริสต์เพื่อให้พระเยซูปลดปล่อยเขา ออกจากการเป็นทาสของสันดานบาป วันนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าวันนี้ทุกมนุษย์ทุกคนล้วนกระทำผิดกับพระเจ้า มนุษย์ทุกคนล้วนกระทำผิดกับพระเจ้า ในโรมบทที่2ข้อ4ถึง6บอกว่าดังนั้นเขากำลังสะสมอะไรครับ โทษถ้าอย่างนั้นตอนนี้มนุษย์ทั้งหลาย จึงกลายเป็นผู้รับอะไร รับโทษนะ
ครับผม
รับโทษเราต้องรับโทษ มนุษย์ทั้งหลายทำผิดกับพระเจ้าทำบาปกับพระเจ้าดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายจึงเป็นผู้รับโทษ เมื่อเป็นผู้รับโทษก็คือเป็นผู้ที่ติดหนี้ ต้องชดใช้ กรรมชดใช้หนี้ชดเชยส่งคืน นั้นมนุษย์ทุกคน ได้กระทำผิดกับพระเจ้า วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเพื่อจะรู้จักสภาพบาปมากขึ้น ให้เรารู้จักกำพืชของมัน เพื่อจะเห็นความจำเป็นของเราที่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่หรือมีความจำเป็นแค่มาลบล้างพระอาชญาเท่านั้น แต่พระองค์เองมาช่วยปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสถ้าเราไม่เป็นทาสของนิสัยบาป เราจะทำบาปไหม เราจะไม่ทำแล้วเรามีโอกาสที่จะไม่ทำบาปเลย ถ้าเราเองเข้าใจความจริงตามพระวจนะของพระองค์ โอเควันนี้ได้อะไรครับใครมีคำถามไหม เป็นคำถามในบทเรียนก่อนนะจ๊ะ
<laughs> เป็นบทเรียน
วันนี้ได้ข้อคิดอะไรสรุปนะครับ วันนี้เราเปิดชั่วโมงมาและเราเองได้มีโอกาสได้ยินสิ่งที่พระเยซูท้าทายเราในมาระโกบทที่11ข้อ24ว่าพระองค์เองยืนยันความจริงว่าสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะใหญ่เท่าภูเขา หรือใหญ่เท่าต้นไม้ทุกสิ่งเลยนะไม่เว้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองกำลังอธิษฐานและกำลังขออยู่อย่างต่อเนื่องไม่ลดละด้วยความคาดหวังว่าพระเจ้าทำได้ พระเยซูกำลังบอกว่าจงวางใจว่าได้รับแล้วนะ คือยอมรับซะว่ามันอยู่ในมือแล้ว และสิ่งนั้นจะถูกทำให้ปรากฏ สิ่งนี้จะช่วยเราในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมหัศจรรย์ นะครับพระเจ้าจะเรียกสิ่งที่มีจากสิ่งที่ไม่มี วันนี้เราเรียนรู้อะไรเราเรียนรู้ว่ามนุษย์ทั้งหลาย ล้วนถูกตัดสินให้ลงไปยังบึงไฟนรกแล้วเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยได้กระทำผิดกับพระเจ้า หลายคนบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นคริสเตียนไม่ใช่เป็นยิวจะทำผิดกับพระเจ้าได้ไงในเมื่อเขาเองไม่มีพระเจ้า พระเจ้าบอกว่ามาตรฐานของพระองค์ยังไงก็ตามพระองค์เป็นผู้ตัดสิน แต่ถ้าเกิดคนไม่ยอมรับพระองค์พระองค์ก็บอกก็ไม่เป็นไร ดังนั้นใช้มโนธรรมหรือจิตสำนึกของเขา อะไรก็ตามที่เขาทำขัดแย้งกับจิตสำนึกและมโนธรรมของเขาเขาต้องรับโทษ ส่วนพวกยิวที่อ้างว่าเขามีพระเจ้า อ้างว่าเขามีธรรมบัญญัติอ้างว่าเขาเป็นคนอยู่ในพันธสัญญา สิ่งที่ถูกนำมาตัดสินก็คือเขาดำเนินชีวิตตามมันไหม รวมถึงคริสเตียนด้วย วันนี้สิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดและสรุปรวมก็คือว่ามนุษย์ทุกคนได้กระทำบาป เพราะว่าอยู่ใต้อำนาจอิทธิพลของนิสัยบาปหรือสันดานบาปที่อยู่ในร่างกายนี้ สิ่งที่ยืนยันให้เห็นก็คือ การใช้คำพูดของเรา ง่ายๆคำพูดของเราเป็นตัวบอกว่าเราเองทำบาปกับพระเจ้าอะไรบ้าง วันนี้ไม่มีมนุษย์สักคนหนึ่งที่ไม่กระทำผิดเรื่องคำพูด และมนุษย์คนที่พูดก็รู้ดีว่าไอ้สิ่งที่พูดไปน่ะไม่ดีไม่ถูกต้องขัดแย้ง นั้นเราจึงเป็นคนที่ได้ทำผิดกับพระเจ้าและไปไม่ถึงมาตรฐานของพระองค์ และพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแต่ต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง และเมื่อกี้เยเรมีย์บอกว่า ทุกคนจะต้องรับโทษจากการกระทำบาปส่วนตัวของเขา ดังนั้นวันนี้มนุษย์ทุกคนล้วนแต่สะสมโทษให้กับตัวเองแม้ว่ายังไม่ถึงวันพิพากษาแต่เราเองกำลังสะสมโทษ อย่างมากมาย โดยที่เราเองอาจจะไม่เคยใส่ใจ ดังนั้นวันนี้สรุปเมื่อเราเป็นคนที่ทำผิด ทำบาปทุกคนเราจึงกลายเป็นนักโทษ เราจึงต้องรับโทษแน่ๆ เราจึงเป็นผู้ที่ต้องรับโทษเราเป็นหนี้ที่ต้องใช้คืน วันนี้เราเองจะต้องชดใช้ในการกระทำผิดของเราเราต้องชดเชยในสิ่งที่เราเองได้กระทำไปเราต้องคืนในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา คำถามแล้วเราเองจะหนียังไง และพระคัมภีร์บอกว่าวันนี้ถึงแม้ว่าดำเนินชีวิตสอดคล้องถูกต้องกับพระคัมภีร์ทำตามบัญญัติ10ประการทุกอย่าง การดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพระคัมภีร์ การดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักของศาสนากับศีลกับธรรมทุกอย่าง การดำเนินชีวิตอย่างนั้นไม่ได้ช่วยลบล้าง การกระทำผิดที่ผ่านมาเลย คำถามแล้วเราจะพ้นโทษได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ได้ข้อคิดอะไรคิด3 นาที วันนี้อยากฟังรุจีกับน้องก้อยอะนะ พอดีกล้องมันเห็นนะเหนียงนะครับเหนียงเตรียมนะครับ วันนี้ได้ข้อคิดอะไร นะครับ รู้สึกยังไงวันนี้ที่เรียน เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนนะครับ แล้วจะทำอะไร นะ เดี๋ยวเราจะฟังนิสาฟังรุจีนะครับ นะ ฟังเหนียงนะ แล้วจะมาน้องเปิ้ลนะสันติพี่ก้อยถ้ายังไม่หลับนะน้องฟ้าพิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาเลย